สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางก่อนที่จะไป OVR 103 ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่ครับ โดยตอนนี้ครับเราอยู่ที่ OVR 103 ซึ่งเป็น OVR ที่สูงสุดณปัจจุบันของเกมนี้แล้วนะครับยังไม่มี 104 นะครับเพราะว่านักเตะยังมาไม่ครบนั่นเองครับเนาะก็ใน OVR ที่ 103 ครับของเดิมจะมีมันดินี่ตรงนี้นะครับตัว 97 แล้วก็เตโอเอโนเลสนะครับ 95 ครับแล้วก็ปรับตรงนี้เพิ่มนะครับเนาะเพราะว่าเราได้วีร่ามาแล้วนะครับ ดังนั้นผลรวม OVR ของเราก็จะอยู่ที่ 103 ครับมูลค่าทีมก็อยู่ที่ 3,358 ล้านนั่นเองครับนะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวฟานไดในวันนี้นั่นเองครับนะ ในส่วนของฟานไดนะครับ อัพไปทางเกมรับนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเขารับอัพไปทางไหนบ้างเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนตัวพี่ถ้าเป็น CB คือจะอัพในเรื่องของการตั้งรับอย่างเดียวเลยครับเนี่ยมันก็จะเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกบ tackle แบบยืนนะครับ การโหม่งอะไรพวกนี้นะครับแต่บางคนเขาอาจจะไปอัพพวกกล้ามก็ได้นะแต่ไม่รู้สิส่วนตัวมองว่ามันตรงนี้มันตรงสุดแล้วมั้งถ้าอัพกล้ามมันจะช่วยอะไร tackle แบบยืนนี้เหรอ มันขาดการประกบอะถ้าอัพตรงนี้นะแล้วแต่คนนะครับแต่ส่วนตัวก็มองว่าอัพทางนี้แหละนะครับ มันได้ในเรื่องของเกมรับที่เยอะกว่านี่ครับเนาะ ก็ในส่วนของฟานไดครับหลังจากที่เรา train ไปที่ 25 นะครับเม็ดแดงนะครับ speed ดีขึ้นนะครับ109 108นั่นเองครับในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวก็สูงขึ้นมานะ105 ประมาณนี้ครับสาเหตุที่เอามันดินี่ออกไปเพราะว่าลูซิโอดูจะมีความคล่องมากกว่า มันดินี่นั่นเองครับก็เลยเลือกที่จะให้ยืนคู่กันกับฟานไดกับลูซิโอนี่ครับเกมรับก็อยู่ที่ประมาณ160เลยครับ ก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับคุณสมบัติของฟานไดดีอยู่แล้วนะครับนะมีในเรื่องของลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ส่งลูกไกลครับว่าเลยเป็นเกมลูกกลางเกมรับสูงนะครับมาว่าไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นสัก2เกมนะครับเกมแรกก็จะเป็นโหมด Manager ครับแล้วก็เกมที่2ก็จะเป็น Head to Head นั่นเองครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับบาย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โดยตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อันดับที่ 162 นะครับ ก่อนหน้านั้นเป็น 102 นะ OVR นะครับ ตอนนี้ OVR 103 แล้วก็มีผู้เล่นเข้ามาใหม่นะครับ เป็นฟันไดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ว่าเกมนี้เราจะ มีสถิติ การเก็บชัยชนะได้หรือเปล่านะครับ เหมือนจะเจอคนไทยนะฮะ เหมือนจะเจอคนไทย โอ้ กองกลางของเราเยอะขึ้นเลยนะ 102 นะครับ ตอนนี้เยอะขึ้นนะ ปกติ 101 101 แล้ว ก็ 100 นะ
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front
ครับ พอปรับ อะไรพวกนี้ก็ ทำให้
as we get ready for this match.
OVR ของแต่
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
ละจุด อ่ะ มันดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ Open Head ครับก็
And the general feeling is we should be in for a spellbinding occasion.
มาด้วย 4-3 Holding ครับ
It's Real Madrid
ครับเริ่มเกมครับ
against Feyenoord.
Open Head เป็นฝ่ายไป
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
เยือน
Whichever team wins more of those battles will win the game.
ยูเซ เนี่ยฟันไดยืนสูงไปหรือเปล่าวะ เนี่ยให้ดูฟันไดตรงนี้ครับ
Now, who can he play it to?
เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูว่าฟันไดอยู่ตรงไหน เนี่ยตรงนี้ครับฟันได
Patrick Vieira.
อยู่ตรงนี้
Carlos Alberto.
นี่ประกบอยู่นะเมื่อกี้ประกบอยู่
Lothar Matthäus.
เนี่ยยังอยู่ครับยังอยู่พื้นที่ดีนะเนี่ยเห็นไหม
Now Mo Salah. Matthäus.
ประกบดีอยู่นะ
Attacking possibilities for Real.
เนี่ยประกบตัวนี้ดีอยู่ครับเนี่ยฟันไดเฮ้ยฟันได นี่ครับประกบดีอยู่นะ
Eusebio. Can he put them in front?
ยังไม่ได้บอลจากเขาเลยอ่ะเนี่ยฟันไดลูซิโออ้าวเฮ้ย
And it's in! 1-0. They've breached the defence.
<laughs> โอ้ประกบดี แต่เพื่อนคนอื่นล่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
เนี่ยฟันได
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
เฮ้ยมัน
That's a great goal.
คือฟันไดก็ประกบตรงนี้แหละนะครับแต่ลูซิโอเข้าผิดอ่ะ เข้าไม่ดีอ่ะ
Are back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next. Ronaldo.
เอาอะ ไม่ล้ำใช่ไหมเนี่ย
A real opening now.
เอาไม่ล้ำฟันเอ้ยเอาได้นะ
Surely.
โอเค
And a goal!
โอ้
An end-to-end game,
วีล่ามาแล้วผม วีเอร่าเม็ดแดง
and they weren't behind for long.
รอบที่แล้ว ฟอร์มไม่ค่อยดีครับจัดเม็ดแดงให้เลยเช้านี้
Well, just look at this again. Great technique, good accuracy, and enough power to beat the keeper.
ไม่ล้ำนะไม่ล้ำ นะดูก็ รู้แล้วไม่ล้ำนะครับ เนี่ยมีเส้นชัดเจน
That's an excellent goal.
เรียบร้อยไปครับ เหมือนกันที่1-1นะฮะ ตอนนี้
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
ลูกนี้ตัดไว้ ได้ครับ
And he did what he had to do defensively.
โมซาร่า สันนิติ ฟานไดเราไม่เห็นละตอน นี้
How could he take them on and beat them?
ไม่เห็นแล้วฟานไดอยู่ไหนยังไง
Well, a powerful effort, but not threatening the goalkeeper, and he'll be disappointed.
โอ้ยลูก นี้ แม่ชูนาร่าลูกนี้ได้หม่ง ครับ แต่หม่งไม่โดน ไม่เข้ากรอบ นี่ครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้
Toure,
เหมือนจะเสียแต่ยังได้อยู่
Patrick Vieira. And on to Ginola, moving into the advanced position.
ครับ เอาหลุดนะนั่น
Real chance!
หลุดนะนั่นโอ้ โหชิโนล่าทำอะไร
No pressure whatsoever on the keeper.
วะ เฮ้ย ชิโนล่าคือมันควรจะต้องยิงแล้วล่ะเมื่อกี้
Mateus.
จ่ายเฉย ตัดสินใจพลาดมากมาก
And so it is, the first half story has been written.
นะครับ ครึ่งหลังฮะ
And so the second half gets underway.
ฟอนไนท์จะอยู่ฝั่งนี้ครับ
Almost a case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well. Difficult to stop him.
มีไหลมาที่เวล่าจับบอลไม่ดีแต่ยังได้อยู่
David Ginola.
ชิโนล่า ไหลมาที่ซามอต้าชิโน ล่ายิงเองเถอะ
And back with Ginola. And there is the goal!
โอ้โหลูกนี้
He's found the net!
เกือบหลับแต่ กลับมาได้ครับผม
Joy unconfined!
จังหวะหนึ่งที่จ่ายเสียไปนะครับแต่ว่าเขาก็แก้ตัวได้ในการยิง ลูกเมื่อกี้เข้าไป นะครับ
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through.
ถือว่าโอเค ลูกนี้ครับจับมาหนึ่งทีแล้วก็ยิงไปฮะ
So athletic. That's a dynamic strike.
ขึ้นนำไปที่2-1ครับ
And the ball is moving again.
วันนี้ฟันไดอาจจะ
Anyone's guess how this is going to finish.
เห็นผลงานอีกไหมเนี่ยฟานได
2-1 currently. Lothar Matthäus.
ต้องรอให้อีกฝั่งแบบบุกมาเยอะอัน นี้
Mbappe with it.
ดูซิฟันไดอยู่ไหนแล้ว นี่ฟันไดครับฟันได
Gianluca Zambrotta.
เนี่ยครับสกินเนี่ยนะเนี่ยเขา เช็คลายล้ำหน้าอะไรพวก
And the pass not quite accurate enough.
นี้ดีอยู่นะ
And a throw in then.
เนี่ยเห็น ไหมดูลายล้ำหน้ากับลูซิโอค่อนข้างดีนะ ถือว่า AI ดีแหละครับดูจากทรงแล้วนะแต่ด้วยความที่อาจจะแบบ อ้าวอยู่ ด้วยอยู่ใน
Well, an easy one to cut out, really.
ฝั่งอยู่ด้วยนะ แล้วยิงไปอย่าง นี้
Well, he was a long way from goal, but that didn't seem to bother him.
เกือบตรงกรอบ
Well, he won't strike a football much better than that. That certainly had the keeper worried.
นะครับฟานเดอร์ซาเปิดมาโดโมงได้เยี่ยม โมซาร่าจับบอลไว้อย่างนี้เยี่ยมเลยเอาวะโมซา ร่า
Well, using this real chance.
ยิงเอง เฮ้ย
Oh, a save of the highest order.
โอ้โห
Well, he got his angles absolutely right.
เมื่อฟานเดอร์ซาอ้าวลองดูที่ฟานได
What a good save that is.
โมงเข้าหน่อย โมงเข้าหน่อยเบอร์ซีอ่ะโอ้โหเลยไปเยอะเลยเฮ้ยโอ้ฟานได
Oh, a vital interception.
มงวืด
Steered out of play and a throw-in coming up.
<laughs> โอ้ ถ้ามงไม่วืดนี่มีโอกาสที่จะเป็นประตูนะ ยังได้อยู่ครับ
Ginola.
วีล่าครับ วีล่าไหลมาอย่างนี้ โดว่างอย่างนี้ก็เรียบร้อย
Ronaldo, he must finish!
สิครับผม
And a goal to increase their advantage.
วันนี้วีล่าเล่นดีมากเลยนะเอาจริงๆทุกคน
It's a 2-goal lead now.
ถือว่าแก้ตัวจากรอบที่แล้วแล้วกันนะ ในส่วนของวีล่าครับ assist ไป
Well, just look at his strength here.
1 ยิง 1 assist 1 นะฮะ
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
ในส่วนของวีล่านี่ครับ ตรงนี้ assist มาให้ที่โรนัลโดจับบอลพลิกบอลมาครับ
It's a wonderful goal.
ฟานไดอีกฝั่งหนึ่งก็ประกบอยู่แต่ว่าประกบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไปครับ ขึ้นนำไปที่3-1ฮะ
No shortage of goals in this match. 3-1.
นะฮะ
Salah. Mbappe.
ฟานไดอ้าวฟานไดหลงแล้วหลงเหลี่ยมแล้วเราฟานไดเรา หลงเหลี่ยม
Can he get one back?
ฟานไดหลงเหลี่ยมโอ้โหโดนวีไล่อีกฝั่งจนได้ครับผม
Things up. They've thrown themselves a lifeline.
จังหวะนี้ฟานไดหลง เหลี่ยมครับ
Well, I have to say, this is a really good goal.
เบอร์ 8 ซะด้วยไม่ใช่เบอร์ 4
Just look how well balanced he is. He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
นาทีที่82ครับอ่ะ ยังมี เวลายังมี
Substitution for Real Madrid.
เวลาครับ แต่ก็หมดเวลาเร็วก็ดีเหมือนกัน
Ginola.
ครับชิโนล่า
Gullit has it.
กูริตเลี้ยงไปไหนนะ
Now with Zambrotta.
นะฟานไดอยู่นี่ เอา
They've regained possession, and so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
รู้เรื่องโอเคถือว่า จบไปครับเดี๋ยวเราไป ดู ในเรื่อง ของ คะแนนนะครับ หลัง จบไปเนี่ย
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the 90 minutes, and they fully deserved their victory today.
คะแนน ตัดเกรด ของฟานได เป็นประมาณไหนนะ โอเคของเรานะครับก็ยิง5เข้ากรอบ4นะครับการครองบอลอยู่ที่48แล้วก็ในเรื่องของการส่งบอลอยู่ที่แค่81นะครับเราไปดูตรงนี้ดีกว่าฟานไดนี่ครับ 6.3 นะครับ ถือว่า ต่ำกว่าเพื่อนเลยอ้าว ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะ ส่ง1ครับ คนอื่นดีกว่า ลูซิโอ 6.4 ลูซิโอยังจะดูดีกว่าเฉยเลยครับฟานได 6.3 นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของHead to Head อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
โอเค ครับเกมที่2 ของเรา
Perfect playing conditions. I'm Derek Ray, and keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson. And everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason. It's Arsenal against Feyenoord.
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
นะครับ
It has all the ingredients for a really exciting game.
พอดีได้รีวิว
Patrick Vieira.
วีล่าพอดีแล้ว
De Bruyne now. Now with Cantona. Rodri. Vieira. And on to Zambrotta. Plenty of support here. Cantona. De Bruyne now.
บางทีก็ หลงสีนะเนี่ยเสื้อสีอะไรวะเนี่ยเสื้อเราสีอะไรวะ
Patrick Vieira. David Ginola. Salah. Really good tackle by Zambrotta.
De Bruyne.
อืมหลุดบอลดีครับเมื่อกี้
Ronaldo.
โอ้ เข้าบอลเร็วจังวะ
Vieira. Rodri. Determined defending. Mo Salah.
ดูสิ
Kevin De Bruyne. Rodri. And it's with Eusebio.
เนี่ย ฟานไดเข้าบอลดีมากเลย
Ginola.
วิ่งมารอเลยอ่ะ
Nicely timed tackle. Arsenal have possession again. So to the keeper. Zambrotta. Socrates. De Bruyne now. Cantona. Eusebio.
โอ้ฟานไดแบบใช่เลยนะ
Ginola. Mo Salah. Gullit. Ronaldo on the ball. Ronaldo.
เกือบตอกส้นได้เมื่อกี้
Tremendously strong in the tackle.
โดนบล็อกไว้ได้ก่อน
Eusebio.
เนี่ยฟานไดแบบดีมากเลยทุกคน ให้ความรู้สึกว่าเข้าบอลดีดี
Ronaldo. So the whistle then.
หลายจังหวะมาก เลยนะเมื่อกี้คือแบบไม่
We're at the halfway stage in this match.
ผ่านฟานไดอ่ะเมื่อกี้
And so the second half gets underway. Almost a case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well. Zambrotta. Vieira. Carlos Alberto. Vieira. Socrates. Eric Cantona. Lucio. Javier Zanetti. Mo Salah. Gullit has it. Ronaldo. Rodri. Patrick Vieira. Perfectly positioned to take it away. So a half an hour remaining. Ronaldo. Teammates available.
เฮ้ยโอ้โหชิโนล่า
Will this corner bear fruit for them?
ไหนไหนไหนฟานไดอยู่ไหน เนี่ยฟานไดเบอร์2เหรอ
And this situation could be dangerous. Ruud Gullit. Rodri. De Bruyne. And it's with Socrates. Cantona. Eusebio.
เนี่ย you say
And back to the keeper, Javier Zanetti. Just 15 minutes remaining. Ronaldo. Ronaldo.
อ้าว เฮ้ย ไม่ฟาว
Oh, great defending.
ไม่ฟาวเข้าข้างหลังไม่ฟาว เฉยว่ะ
Well, Arsenal will probably get one more big chance to win this game,
โดนเบียด จากข้างหลังเลยนะทุกคนเมื่อกี้
and don't these fans know it? Just listen to the noise.
โอ้ยเราก็นึกว่าจะได้ฟาว
Well, they're certainly thinking about a winner.
โอ้ยไม่ถึงโรนัล โด
And it's going to run through to the keeper here.
เอ้ยเซ็งว่ะ
Ruben Dias. Vieira. And that will be all for this game anyway.
แต่ น้อยๆนะครับ ก็ได้ในส่วนของฟานไดนะเมื่อกี้นะครับ
No goals to report.
มีหลายจังหวะที่ ดีมากๆเลยครับ
Defences on top.
เดี๋ยวเราไป สรุปกันนะครับ
And Stuart, as ever, interested to get your take.
ในส่วนของ VSA แล้วก็ Manager แล้วก็
Well, Derek, I think it was a good tactic.
Head to Head ครับ โอเคครับ จากการที่สัมผัสฟานไดมาเมื่อกี้นี้ครับ เป็น Head to Head นะครับ เกมเดียวก็รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ว่างงนิดนึงคือเราจับตรงนี้แต่ทำไมเราไปเจอฟานไดตรงนี้บ่อยๆวะ งงมากเลยนะเราก็จับฟานไดเล่นตรงนี้ แต่ทำไม เล่นจริงๆฟานไดเล่นไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่า จังหวะที่ฟานไดเข้าบอลเนี่ยถือว่าเข้าบอลได้ดีมากๆเลยนะ มีความเข้าบอลแม่นยำคม AI ดีมากนะครับ ตัดบอลดีมากเลย แต่ในส่วนของ Manager อาจจะดูเกมแรกอาจจะดูแบบคะแนนต่ำไปนิดนึงนะ เกมนั้นอาจจะเล่นไม่ออกด้วยประมาณนี้ก็ได้นะครับนะ แต่ว่าเกม Head to Head น่ะเราควบคุมเองอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมได้ ประมาณแบบ 70-80% นะครับ ก็เลยมองว่า AI ฟานไดในส่วนของ Head to Head ดีมากนะครับเนาะก็ในส่วนของราคา ก็ยังแพงอยู่นะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอราคาลงอีกทีหนึ่งก็ค่อยซื้อก็ได้นะ หรือว่าใครที่อยากจะซื้อก่อนใช้ก่อนก็สามารถซื้อฟานไดได้ในตลาด หรือว่าไปเติมแพ็คอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจะเติมแพ็คก็ฝากร้าน DubbleP อีกรอบหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็แพ็คถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย